ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kmk Kimiko นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับอีเวนต์อมดาวในรอบนี้นะ ผมคงเลือกที่จะข้ามนะ เพราะว่า เนื่องจากผมดูแล้วไม่ค่อยแบบน่าสนใจสำหรับตัวผมนะครับ ก็ตัวละครที่เข้ามานะก็เป็น Evo Juna นะฮะ ก็ห้าแปดหมื่นอมดาวจูน่าจูน่าถามว่าเก่งไหมส่วนตัวผมว่าเก่ง แต่ผมไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น ผมมีการ์ดวิกที่ดีอย่างเอโรนี่อยู่แล้ว ผมเลยเลือกที่จะไม่ทำ ส่วนแสงจูน่าห้าหมื่นนะครับ ถ้าใครจะทำเนี่ยก็แนะนำว่าให้เก็บแสงไปเลย แต่เอาจริงๆ คือถ้าใครชอบวิกเลือกจูน่าไม่แย่ อ่ะ บอกเลยว่าดี ส่วนถ้าใครอยากได้ลมนะ ผมแนะนำว่าเป็นกรน่าจะดีกว่าซาโฮนะครับ กรอ่ะ มันดีกว่าซาโฮตรงที่ว่าแบบกรมันเป็น skill แบบ เออ skill มันดีกว่าซาโฮมันเล่นยากกว่านะ จากความคิดผมนะ ส่วนหมวกหุ่นไล่กา for fun มาได้ไง อันนี้ก็ถามว่าคุ้มไหมบอกเลยว่าไม่คุ้ม แปดหมื่นอมดาวถือว่าโคตรแพงไอสัตว์ แล้วมีดปลาดาวกระจายอย่างเงี้ยโคตรแพง ถ้าจะทำจริงๆนะ แนะนำปืนหมัดสวิตดีที่สุดในเวนนี้ ฮาจี้นะ ส่วนการ์ดที่มาเลอันนี้ก็มีลูลูเบล ถามว่าดีไหมไม่ดี ผมว่าถ้าจะเอาลูลูเบลอะเอาสีการดียังดีกว่า ส่วนดาร์กไดออนก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับ สวีเลนน่าก็ไม่ดีเลย ไอตัวนี้ยิ่งกระจอกเลยครับ ส่วนอันนี้น่าสนใจก็คือมอนเตอร์เลดมอนเตอร์หมัด อันนี้ถือว่าผมว่าดี แต่ถามว่าผมเอาไหม ผมบอกเลยว่าไม่ ผมเก็บไว้รอรอบหน้าดีกว่า ผมรู้สึกว่าผมมีเลมอนมอนเตอร์ก็ดีอยู่แล้ว ส่วนบอทจับดีชาร์จก็ไม่ได้ดีนะครับ ไอจี้ยุนลังกักขัง เข็มสปายโดนสร้างโล่ไม่ดีเลย อันนี้อาจจะแบบพอใช้งานได้อยู่ แหวนป้องกันเนี่ยผมอาจจะเลือกจี้นี้นะ ส่วนกิจกรรมเป็นการกดแบบ อะไรวะแจ็คพอตอ่ะ ก็คือใครจะสุ่มนะ ฟังดีๆ คือใครจะสุ่มเนี่ย แนะนำให้สุ่มแบบห้าสิบไปเลย ห้ามสุ่มแบบสิบเด็ดขาด เพราะว่ามันไม่ ไม่คุ้ม แถมมันได้น้อยมาก ส่วนมีอะไรมาใหม่เนี่ย costume จูน่า ความสามารถเมื่อตกพื้นที่หัวมุม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างอะไรมาและเคลื่อนย้าย ถือว่าดี สำหรับใครจะทำจูน่า แล้วเติม costume ผมบอกเลยว่าคุ้ม ย้ำว่าสำหรับคนที่เติม เออ ถ้าแบบไม่ได้เติมอ่ะ ยังไงก็ไม่คุ้มนะครับ ก็พูดจริงๆจากกิจกรรมรอบนี้เลยนะ พูดจากใจเลยอ่ะ คือไม่ค่อยน่าสนใจ อืม พูดตรงๆเลย ส่วนจูน่าเนี่ย ถ้าดูแบบจากอันดับนะ คนแทบจะไม่ค่อยเล่น สิบสาม นี่ก็ถือว่าคนเล่นอยู่นะเนี่ย เออ ก็ไม่แย่ ความสามารถก็เมื่อตกพื้นที่ของชั้นหรือก่อสร้างใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ผีเสื้อเมื่อจบ turn ผีเสื้อแสดงผลแล้วก็ อ๋อ มันมี combo กับ skill ไอ้นี่ อันนี้อาจจะน่าสนใจนะ จูน่าถ้าเป็น costume อาจจะเป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสุ่มเป็นเขาเรียกอะไรนะ วิทยาทานให้ดูแล้วกันว่า พันเพชรเนี่ยได้กี่อมดาว ผมมีทั้งหมดมันต้องเหลือหกสามห้าหกนะ โอเคป่ะ อ่ะเดี๋ยวดูว่าจะได้กี่อัน ผมจะสุ่มให้ดูพันเพชรเพื่อแบบเป็นแนวทาง ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอะไรก็แบบลองคอมเมนต์มาได้ ก็เดี๋ยวผมจะเป็นคนแนะนำให้เองก็ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้อะไรก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกัน ส่วนผมก็จะพยายามไปตอบทุกคอมเมนต์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยกันกดติดตามหน่อยนะครับ ระหว่างรับชม โอเค จากที่ดูเนี่ย อืม โอเค ครบละ ขอพูดก่อนนะว่า หนึ่งพัน เพชรเนี่ย อย่างต่ำ อันนี้พูดอย่างต่ำนะ หนึ่งพัน เพชรต้องได้ลูกอมดาวประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน แนะนำว่า สี่พัน ถึง ห้าพัน ถ้าน้อยกว่า สี่พัน เนี่ย สามพันเก้าร้อย ยังพอได้ แต่ถ้าน้อยกว่า สามพันเก้าร้อย เนี่ย ผมว่า ถือว่าคุณค่อนข้างดวงเกลือเลยทีเดียว ถ้าจะทำเว้นแบบนี้นะ ส่วนกิจกรรมนี่ก็มีอะไรให้แลกบ้างเนี่ย ไหนดูซิ นี่ไงการหาการ์ดจูน่าตำนานซาโฮตำนานกรจูน่า อืม บอกเลยว่าไม่ค่อยดีเลยวะเอาจริงๆใจผมอะผมอยากได้นะ ไอตัวเนี้ย ไอตัวมันชื่ออะไรวะ ลืมชื่ออะจูน่าหรือจูนี่วะ จูน่าอยากได้ แต่ที่ไม่ทำเพราะว่า คือถ้าจะเอาแบบให้มันโหดจริงๆอะคือมันต้องเติม costume ไง แล้ว costume มันกี่บาทวะแป๊บ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คือผมไม่มีเงินขนาดนั้นเพื่อที่จะเติมไง ก็เลยแบบ เออ ไม่ทำดีกว่าวะ เพราะว่าถ้าทำมาก็คง คงไม่ได้เล่นอ่ะ เพราะว่าเล่นแต่เอโลแน่ แต่ว่าถ้ามี costume ตัวนั้นก็อาจจะเล่นตัวนั้นนะ เพราะว่าหนึ่งอ่ะ คือผมค่อนข้างชอบโมเดลการ์ดนะ ดูดิโคตรสวยเลยนะเว้ย แต่แบบติดตรงที่ไม่มีเงิน เอาแบบนี้ ถ้าผมแบบ หาเงินได้ทันก็อาจจะ มาทำคลิปให้ดูว่าสุ่มหา จูน่านะ แบบโดยใช้เพชรทั้งหมดที่มีเนี่ย เออ แต่ถ้าแบบไม่ได้เห็นคลิปนั้นก็แปลว่าคงไม่มีเงินเติมครับ ก็เลยเลือกที่จะไม่ทำนะ ก็ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ เจอใหม่คลิปหน้านะครับ